เจ้าหน้าที่โอลิมปิกพลาดแรงเชิญธงชาติไทยขึ้นยอดเสาแม้ไม่ได้เหรียญรางวัล เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาเก็บตกพิธีมอบเหรียญรางวัลมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิก 2024 รุ่น 92 กิโลกรัมชาย โดยนักกีฬาที่ได้ขึ้นโพเดียมประกอบด้วยเหรียญทองลาลิสเบกมูโลโจนอฟจากอุซเบกิสถาน เหรียญเงินลอเรนอันฟอนโซจากอาเซอร์ไบจาน และเหรียญทองแดงดัฟลัตบนทาเยฟจากทาจิกิสถานกับเอ็นมานูเอลเรเยสจากสเปน โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการเชิญธงทั้ง 4 ชาติขึ้นสู่ยอดเสาแต่ปรากฏว่าตำแหน่งธงชาติของทาจิกิสถานกลายเป็นธงชาติไทยไปอย่างไม่น่าเชื่อชนิดที่บนทาเยฟกำปั้นชาวทาจิกเองก็สงสัยไม่น้อยถึงความผิดพลาดครั้งนี้ อย่างไรก็ดีพิธีการก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนักกีฬาทั้ง 4 คนต่างมีความยินดีขณะอยู่บนโพเดียมก่อนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยกันอย่างชื่นมื่น